เอาขามากินอย่างราชาละขากลับไงได้เข็นกลับอย่างเงี้ย <laughs> พี่ชาน
รุ่น
ฮะได้ทำไมได้ลุนรถเหรอทีนี้
สตาร์ทไม่ติด
<laughs>
ร้อยเลยกินเต็ดอิ่มนึงมาได้มารุ่นรถตอนนี้
ออกกำลังกายพอดีมีแรงพอดี
เออใช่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  ร้อยอะไรกิน
<laughs> ร้อยเลย มากินอย่างรู้ <laughs> เป็นไงวิวญี่ปุ่นมึงอะเป็นไง
<laughs>
เป็นไง วิวญี่ปุ่นเป็นไงล่ะ
ขามาขับอย่างที่
เออ
ขากลับแม่ง
ลุน
รุ่น หมดเลยกาแฟกูกับขนมเค้ก <laughs> หมดเลยกาแฟกับขนมเค้ก เดี๋ยวลองดูทีดิ เดี๋ยวมันจะติดไอ้ ไม่มีสักเอะ หรือว่า น้ำมันใส่เต็มถังแล้วน้ำมันมันมีปัญหาหรือเปล่าปตท.
บ้าแต่มันเติมมันเป็นก่อนที่เราจะเติมไม่ใช่เหรออ๋อ
ไม่พอเราใส่น้ำมันปั๊บมันดับเลยนะมันสตาร์ทไม่ติดนะ
เออน้ำมันอะไรเขาใส่น้ำมันอะไรให้เราอ่ะพี่ได้ดูไหมอ่ะ บอกเขา95นะ บอกเขา95นะ ดูดิสีอะไร
นี่ถูกเลย
สีขาวอ่ะ
นี่ ก็น้ำมันนั่นแหละ นี่ไม่เกี่ยวหรอก แต่พูดถึงว่าสตาร์ทก็ไม่ติดเลยนะ
อืม
ปกติมันก็ต้องมีสักแอค
ก็เอ็กอยู่ไหนเมื่อกี้
อ๋อ
เราดูดิ
แอคเดียว น่าจะเป็นไดสตาร์ท น่าจะเป็นไดสตาร์ท
โทรหาช่างแป๊บนึง